สวัสดีครับพบกับผมนะเบฟบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC นะครับวันนี้ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับผม ก็ขอให้ FC นะครับมีความสุขมากนะครับในวันแห่งความรักนะครับทุกท่าน ขออภัยนะครับเป็นสิวครับ สิวขึ้นตรงนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรดน้ำดอกไม้กันนะครับ นี่ครับทุกคนครับอย่างน้อยนะครับวาเลนไทน์นะครับ ก็มีดอกกุหลาบนะครับที่บ้านนะครับผม ถึงแม้ว่าดอกกุหลาบมันจะบานแล้วนะแต่มันก็มีความสวยงามอยู่นะครับแล้วก็มีกลิ่นที่หอม นะครับทุกท่าน นะครับตอนนี้ก็ มาให้ต้นผักหวานก่อนนะครับ ผมว่าผักหวานมันดูดีขึ้นนะ ใบมันเริ่มมีความสดใสนะครับใบผักหวานนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ให้น้ำทุกวันนะทุกท่านนะครับ ผักหวานได้น้ำนะครับ แล้วก็รดทั้งต้นเลยนะครับ ถึงมันไม่แตก ยอดอ่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มันได้ มีชีวิตต่อไปนะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่บ้านมันแห้งแล้งนะทุกคนนะแห้งแล้ง นะครับ ใบไม้เนี่ยก็ ไม่เป็นสีเขียวเหมือนช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยอะไรก็เขียวไปหมดนะครับแบบมองอะไรก็เขียวนะฮะ หญ้าก็เขียวนะครับ ก็เข้าใจเนาะว่าหน้าแล้งมันก็คือหน้าแล้งนะครับ ซึ่งมันไม่มีความสดใส ให้เราได้เห็นเหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปรดดอกไม้กันนะครับ ปึ๊บนี่ อย่างน้อยก็คุณนายตื่นสายก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็ไปอัปเดตนะครับงานที่ศาลปู่ตานะครับทุกท่าน ว่าตอนนี้นะครับทำไปถึงไหนแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้ขอ พักนะครับพัก การไป ทำงานที่ศาลปู่ตาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีFC นะครับจาก จังหวัดสุพรรณนะครับได้เดินทางมา หาแมงกาบี้เนาะนะครับผม วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปทำงานที่ศาลปู่ตานะครับพัก ซึ่งเราก็ทำงานก็มาก็เหนื่อยเนาะก็พักบ้างนะครับ ดาวเรืองนะครับ ชุดแรกมันเหมือนมันจะแกนๆนะทุกคนพูดเรื่องจริงเลยนะ ชุดแรกมันเหมือนมันไม่ค่อยโตนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะอย่างที่ผมบอก มันมีดอกให้เราได้เห็นก็ยังดี นะครับ อาจจะเป็นเพราะเรื่องดินด้วยแหละนะครับเรื่องดิน ดินไม่ค่อยงาม ดินไม่ค่อยงามนะครับ จริงๆถ้าดอกคุณตื่นสายเนี่ยถ้ามันออกดอกแบบเยอะๆนะ พร้อมๆกันนะมันจะสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเรารอจังหวะนั้นก่อนเนาะทุกคนเนาะ รอจังหวะที่มันออกดอกเยอะๆนะครับ ตอนนี้เราทำได้การรดน้ำนะครับ ตอนนี้เราเห็นหญ้าใหม่ที่มันขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจัดการ พอที่มันโตแล้วก็จัดการเลยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นลูกหญ้าน้อยๆครับ ถอนยาก โอเคก็ชุ่มฉ่ำพอประมาณนะครับ วันนี้ผมก็ซักชุดทำงานด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ เมื่อวานที่ใส่ เสื้อผ้าไปทำงานก็โอเค ก็ได้ซักนะครับ พักก่อนนะครับ การอยู่บ้านมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราจะพักตอนไหนก็ได้นะครับ เราจะทำอะไรก็ได้ พักตอนไหนก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นชุดที่2นะครับ โดยเฉพาะ 2-3 ต้นนี้งามมากเลยครับ2-3 ต้นนี้ต้นใหญ่มากแล้วก็ เขียวปิดเลยนะครับ เพราะดินในแปลงนี้มันดีนะครับ มันดี ดินมันไม่แข็งนะ แต่ว่าดินชุดแรกอะแข็ง เดี๋ยวจะลองใส่ปุ๋ยให้ดูนะครับ มีขี้วัวมาแล้วนะครับไอ้ขี้หมูมาแล้วนะครับ ปุ๋ยขี้หมู วาเลนไทน์นะครับกุหลาบกุหลาบอยู่ถึงวาเลนไทน์จริงๆนะทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะบานแล้วนะ แต่มันก็อยู่ถึงนะครับ แต่ว่าบางดอกมันยังตุมๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่แบบเต็มที่นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะใส่ ปุ๋ยขี้หมูนะครับ แล้วก็ใส่ขี้เลื่อยเพิ่มอีกนะครับ แปลงนี้นะครับ พอขี้เลื่อยยังเหลือประมาณ2กระสอบ แล้วก็จะมี ตรง ต้นสัก นะครับ ที่ยังไม่ได้เก็บกวาด ถ้าเกิดเก็บกวาดใส่กระสอบน่าจะได้สักครึ่งกระสอบก็ยังดี นะครับ เอามาเป็นปุ๋ยนะครับ นี่ก็ยุบลงไปเยอะนะ ตอนแรกใส่เยอะนะครับ ได้น้ำได้ความชุ่มชื่นนะครับทุกท่าน จำปีก็ไม่มีดอกสักทีหนึ่งนะครับ ซื้อในเน็ตมาบอกจำปีแคะมันไม่แคะแล้วแหละผมว่ามันไม่แคะแล้วมันเป็นจำปีสูงแล้วแหละ อันนี้เป็นตระกูลดอกหอมนะ ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะครับ บางต้นก็ยังเล็กๆนะครับ แต่มันก็เริ่มโตแล้วนะ เท่าที่ผมมองดูนะครับมันก็โตแหละนะครับแต่มันโตไม่เท่ากันนะครับ แต่ละต้นโตไม่เท่ากัน ปลูกดอกไม้หน้าฝนจะดีที่สุดตรงที่ว่าเราไม่ต้องรดน้ำเลยครับ ฝนตกอยู่ตลอดเนาะเราแค่ดูแลอย่างเดียวแต่ว่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยช่วงหน้าฝนนะครับ เช้านี้ผมก็รดให้ชุ่มๆไปเลยทุกคนนะครับชุ่มจริงนะเนี่ย ชุ่มเลยนะครับ โอเค ปิดก่อน ครับตอนนี้ผมก็รดน้ำดอกไม้นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนะครับ ก็ดอกไม้ก็เริ่มโตเริ่มมีดอกเริ่มมีความสวยงามมากขึ้นแล้วนะครับ ถ้าดาวเรืองนะครับออกดอกเต็มแปลงเนี่ยก็จะสวยมากๆเลยนะครับผม ยังไงก็รอรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ